มาเก็บหน่อไม้เด้อ หน่อไม้มาเก็บหน่อไม้มื้อนี้
เออ
โอ้ยพี่ละ <laughs> พี่ละมันกำลังออกอยู่เด้พี่เนี่ย เนาะออกหลายอยู่ เก็บหน่อไม้จ้า เก็บหน่อไม้คลองน้ำ เนี่ย
อันนี้ก็เลยอีกทางหน้า
ทางหน้ากับของที่ น้อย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 มันก็หลายอยู่ วันนี้แล้วกันมาเก็บสองคนอีกแล้วมื้อนี้คุณ หน่อไม้หน่อไม้ริมคลองจ้า
ไม่คุณอาเตย
ใส่อุ้ยนั่นเออ นั่นเอาถุง เดี๋ยว <laughs> มาซักลงน้ำเด้ นกกระบ่เอาดอกว่าตรงนี้จะไปให้พี่สาว ต้องมาแกง
แม่โตตีอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
แม่โตตีอยู่ในกระเป๋า
แม่นบ่มันใส่นี่แหละตัวนี้แสดงว่ามันมีอีกตัวหนึ่งโอ้ย เก็บหน่อไม้กันเด้อหน่อไม้ยูเค นอสำนี่แหละ
บ่มันที่แอบมาว่ากับพี่มันปลา
โอ้ยมันขาด
โซ่ปลานั่นมันขาดอยู่ที่สีตัวที่นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวหนูสิลงไปเอาทาง ปลามันขาด นี่ อุ้ยลามันกำลังอันนั้นทาง <laughs> โอ้ย มันหยาบแหม นี่ นอนี่ อยู่ใต้มังหันมีปะอุ้ยมีอยู่เด้ พุ่นน่ะทั้งเทิงพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่น
ลายอยู่ลายอยู่
เป็นรูปสลีป
นี่แหละที่พี่มาเมื่อนั้นพี่เข่ามาน่ะ
เออ
ใครอยู่ตัวน้อย
ไม่
ปลานี่ใครอยู่เป็นสมุน ปลานั่นน่ะนะ
มาเด้อมนปลาหน่อไม้
ปลานั่นน่ะนะพี่มน เมื่อนั้นพี่ไปบ้านพี่ป้านะ
อืม
แล้วคนเดียวพื้นที่ ที่เพื่อนไปมา
เออ หลายเนาะอุ้ยล่ะฝนตกไหมเนาะพุ่นเห็นบ่ หน่อไม้ ไปถึงบ่ล่ะสิยืงมือไปได้บ่ล่ะ จ้า นี่หน่อไม้ หน่อไม้ฝนตกฝนตกใส่ วานมันสิเศร้าออกแล้วเนาะมันยังออกอยู่ ไทยถัด
เพื่อนไปเฮ็ดงานใส่เลย
อยู่อันเฮ็ดอยู่ไทยถัดจ้ะ
เป็นหน้าที่ใส่ช่องฟิตไว้
ย่านตกน้ำเด้พี่น้อง ฮะ ต้มแล้วใส่ซองฟิตไว้ เฮีย ใส่ละ นี่นอนหนึ่ง โอ้ย <laughs> เดี๋ยวมันจะตกน้ำ <laughs> เอาอันนี้ดีกว่า นี่จ้านอนหนึ่ง ย่านตกน้ำโอ้ย เฮ้ย นี่ เพิ่งสิเก็บ5 นาทีนึงได้หลายเติบอยู่ นี่จ้ะ เอ๊ะพุ่นน่ะทางพุ่นมีแต่นอใหญ่ๆพุ่นน่ะ เห็นวะ ได้ปะ โอ้ยนี่งามงามนี่เห็นปะนี่ โอ้ยฝนโอ้ย <laughs> พี่จะได้กินหน่อไม้ <laughs> ฝนตกใส่ไม้แหม บ่คิดว่ามันสิออกอีกเบิ่งแน่ เห็นบ่ ทุกคน เนาะ เก็บมวนเลยมื้อนี้
เออมื้อนี้เก็บมวนเลย
เก็บมวนฝนว่ามันสิบ่ออกอีกบ่ที่นี่ฝนตกมาใส่มันละออกมีแต่หนองามๆตุมุติมิอยู่
ปีที่แล้วมันออกบ่หลายเพราะว่ามันแล้ง
เออปีที่แล้วบ่มีฝนเนาะ
เพราะว่า
นี่เห็นบ่
ปีที่แล้ว summer แบบ ตั้งแต่ March เนาะ
แม่น เก็บหน่อไม้กับทุลักทุเลได้อเดี๋ยวนี้ วางก่อน ขออนุญาตวางก่อน
ใส่แว่นตาไม่ได้เก็บหน่อไม้ก็ได้
<laughs> ถ่ายวิดีโออย่างดีบ่ได้เบิ่งวิดีโอติ จักเป็นอีหยังแล้วแล่นหน้าแล่นหลัง
อุ้ยไม่ทางดอน
<laughs> เอ้ย จ้ะ
เอาใส่ถุง
ถุง
ไออ้อมเห็นว่า ที่แม่หนูไปเก็บผ้าหนูไปเก็บแนวนั่นเลยโอ้ยจะสิพาไปเก็บเป็นไดล่ะ บ่ได้คิดว่าตั้งใจไปเก็บหน่อไม้จักเทื่อดอกไปแล้วมัน
ได้ปะ มันออกเนาะ เฮาพอเฮาก็จังได้ เก็บแหนงมัน
ตากันบ่มี
บ่มีบ่อ๋อ มีแต่ซื้อนี่ติ สิมาเก็บหน่อไม้บัดนี้อันนี้เก็บกองไว้แล้วนี่หน่อไม้ เก็บกองไว้ อันนี้ก็อยู่ในถุงในถุงในซ้ำนี่ นี่ในถุง เราจะเก็บใส่ถุงก่อนมันเพราะนั่นอยู่หันก็มีอยู่หน่อหนึ่ง อันนี้หนองามๆเนาะนี่ ว่าได้หลายเติบอยู่เด้ล่ะ ได้หลายอยู่ จ้ะ เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งหน่อไม้ที่ไปเก็บมาจ้า มื้อนี้เก็บมาหลังเลิกงานจ้า จ้า หน่อไม้จ้า นี่ ที่ไปเก็บมาได้หลายกว่านี้เด้ แบ่งให้หมู่เพิ่นนำ หมู่ที่เพิ่นไปเก็บนำจ้ะ นี่จ้า หน่อไม้ที่ไปเก็บมานะคะ วันนี้จ้ะ ได้มาส่ำนี้ล่ะค่ะ หน่อไม้ประเทศอังกฤษมันก็บ่ใหญ่เนาะ ได้ส่ำนี้ล่ะ พอได้แกงจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เทให้เบิ่ง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแม่จิกน้ำแหน่เด้อจ้า ให้น้องดารากับแม่เตยจ้า กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปจ้า กะคลิปนี้ก็คงสิพอแค่นี้เนาะจ้า เพราะหน่อไม้ที่เก็บมานี่ อันนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดกินจ้า เพราะว่าสิเอาไปให้พี่สาวเพิ่นแกงจ้า กะขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่ยังติดตามกันรับชมกันอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ